เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เบนประสิทธิ์ทางเกมเบอร์สามสิบเอ็ดจะใช้ YAMAHA ครับ ช่องชินโจจะพาท่านผู้ชมมาว่าที่สนามชนกรแลนด์นะครับ เบนประสิทธิ์ทางเกมจะใช้เวลารอบละเท่าไหร่ครับ ส่วนพานุพงศ์นะ จับไปแล้วรอบแรกครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาที เกือบสองวิครับหนึ่งนาทีหนึ่งวิกว่าๆครับ เราไปดูเบนประสิทธิ์ทางเกมกันครับ เวลาผ่านไปสี่สิบหกวิ เราเอาตอนลอยครับลอยขึ้นเนินท็อป โอ้ครับ ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบเจ็ดวิครับ เป็นประสิทธิ์ทางเกม ทำเวลาได้ดีมากครับห้าสิบเจ็ดวิครับ เดี๋ยวรอบที่สองครับ เร็วครับเร็วครับ ดูลายการขับขี่นะครับ ตัดลายตัดลายในหมดเกือบหมดครับอันนี้อันนี้ลายสุดครับ ไม่พยายามทำให้รถลอยครับแบนรถ และอันนี้ไม่ไม่เอาสุดเลยครับเอาตัดในครับ ตัดในครับ เอาเลนในเกือบทั้งหมดนะครับ ประหยัดเวลาเยอะ รอบที่สองครับหนึ่งนาทีห้าสิบหกวิ สองรอบใช้เวลาแค่นะหนึ่งนาที ห้าสิบหกวิดีมากครับ โอ้ทำเวลาได้ดีครับ ท่านผู้ชม โอ้ โห ล้มรถทับด้วยครับท่านผู้ชม โอ้โห ลุกขึ้นเรียบร้อยครับอืม ทำเวลาได้ดีมากครับเบนประสิทธิ์ครับ โอเคครับ โอ้ได้ภาพสวยๆแล้วครับท่านผู้ชม ฝากติดตามชมช่องชินโจมาด้วยครับเบนประสิทธิ์ครับ โอ้ทำเวลาได้ดีมากครับ ไม่เจ็บครับขับต่อครับ ออกไปพักแล้วครับ